แทมแทม จัดต่อจัดต่อ เงียบจัง เงียบไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนเป็นออสจัมบ้างนะครับ น่าโดน เสียดาย มีดันน้ำนะครับ มีดันน้ำตามมาแล้ว ผมว่าเดี๋ยวโดนแน่ หลุดไหมเนี่ย โอ้ยอยู่ครับอยู่ เล็กๆก็ได้ ตอนนี้ได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น เล็กใหญ่ได้หมดครับผม ก็นะครับ อย่างที่บอกครับ เปลี่ยน action เหยื่อนะครับ อาศัยเปลี่ยน action เหยื่อมันก็มีกัดเพิ่มนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นหมายเดิมอยู่ครับ ลองทำดูครับ ก็สับขาหลอกครับผม เพราะว่า บางทีเราตีกบยางไปแล้วมันแบบ มันโดนปลาแล้วมันแบบ มันตีไปแล้วบางทีมันไม่ระแวง มันถ้าจะกัดไม่ละกัดเงี้ย ลองเปลี่ยนเหยื่อครับนะ ขนาดใหม่ได้ตัวมันครับลองเปลี่ยนเหยื่อก็ยังมีกัดนะ น่าจะคนละตัวนะที่ดำน้ำมันมากินนะมันมีดำน้ำมาก่อนตรงบัวเล็กๆครับสังเกตคลื่นน้ำแล้วก็ ตีไปอีกครับแต่ว่าตัวเนี้ยมาจากไหนไม่รู้มากัด ก่อน โอเคครับผมมีสิทธิ์ได้ตัวอีกนะครับหมายนี้ก็ลองเตรียมซ้ำไปซ้ำมา โอเคครับผมอ๋อจ้ำครับนี่ครับ เสียงตัวเนี้ยมันเล้าครับผม <laughs> สุดยอดมาก